สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคย วันนี้ก็วันที่ สิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หนูก็มาพร้อม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะ ตัวนี้นะคะก็มาพร้อมตัวคีบนะคะ ชุดคีบของตาช้างเลยนะ รุ่น เอส จี บี สี่เจ็ดศูนย์ นะคะ ตัวนี้พร้อมใช้งานสุดๆเลย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที เครื่องยนต์เป็นดีเซลคูโบต้าสี่สูบนะคะ ระบบ Direct Injection สูบตั้งระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ ตัวนี้มีการเก็บสีในส่วนของฝากระโปรงตามลูกศรนี้เลยเท่านั้น ตรงที่อื่นๆก็เป็นสีสันเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ มีการเก็บสีแค่ฝากระโปรงเท่านั้น แล้วก็มีการเปลี่ยนล้อยางคู่หน้าให้เป็นของใหม่ด้วย ล้อยางคู่หลังก็สวยอยู่แล้วนะคะ ทางร้านเราก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไร รอยมาร์กยังอยู่ครบทุกตำแหน่งนะคะ รอยมาร์กยังอยู่ครบทุกตำแหน่งเนาะ พี่ๆได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ตัวนี้จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ มีเล่มนะ ตัวนี้จดทะเบียนพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าไมล์อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงการทำงานไมล์แท้นะคะ เดี๋ยวเราขับให้ชมสักเล็กน้อยนะ อันนี้ก็ลองยกคีบให้ดูนะคะ แล้วก็ทวงหลังนะคะ ก็ยกขึ้นยกลงให้ดูก่อนเนาะ ล้อยางคู่หน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ได้ไปก็ไปใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย ตัวนี้เป็นเกียร์ Synchro Shuttle จำนวนเกียร์ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังครอบคลุมการทำงานที่หลากหลาย ระบบการขับเคลื่อนนะคะ เป็นระบบการขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power หมุนเลี้ยวง่ายเบาแรงนะคะ วงเลี้ยวแคบเพียง สองจุดห้า เมตรเท่านั้นนะคะ เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย ตัวนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน และราคาดีด้วยนะ เดี๋ยวหนูแจ้งราคาเลย คันนี้ราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ได้ไปครบชุดนี้เลย ทางร้านเราส่งฟรีนะคะ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะคะ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรก พี่ๆท่านใดที่อยู่ไกลๆแล้วอยากได้รถคันนี้นะคะ ก็ทักทายมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ เรื่องค่าขนส่งเดี๋ยวมาต่อรองกันได้เนาะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 แปด หก แล้วก็หรือว่าจะเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด แต่ว่าจะเน้นเป็นเบอร์แรกมากกว่านะคะ แล้วก็ในส่วนของ ไอ ดี ไลน์ น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง ไอ ดี ไลน์ เนี่ยทักมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน จะมาชมสินค้าก็โทรแจ้งกันมาก่อนนะคะ เผื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองเนาะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยากได้เฉพาะคีบอย่างเดียวตัวรถไม่เอานะ แค่คีบอย่างเดียวราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะอยากได้อะไรยังไงก็ทักมาพูดคุยกันได้เนาะ พี่ๆหลายท่านถามหากันเข้ามาเยอะมากเลยในส่วนของตัวรถที่ติดคีบนะคะ ก็มีเข้ามาแล้วเนาะ อยากได้ยังไงก็โทรกันมาได้เลย เบอร์โทรย้ำอีกรอบนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 แปด หก นะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกัน แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ